ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ บินเข้าใกล้ชายฝั่งของประเทศมหาอำนาจ บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่การบินลาดตระเวนธรรมดาธรรมดาแน่นอน แต่มันคือการส่งสารทางการเมืองที่ทรงพลังมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเหตุการณ์เผชิญหน้าทางอากาศที่ตึงเครียดเหนือทะเลญี่ปุ่น ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณเตือนถึงยุคใหม่ของการแข่งขันทางทหารในเอเชียก็เป็นได้ครับ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย ภารกิจการบินครั้งนี้เนี่ย มันเป็นการซ้อมรบตามตารางที่รัสเซียอ้างจริงๆเหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น เป็นการส่งสัญญาณเตือนเรื่องนิวเคลียร์กันตรงๆ ไปยังญี่ปุ่นกับพันธมิตรตะวันตกเลยหรือเปล่า เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆ กันครับ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นในวันนี้และที่นี่ครับ เหนือน่านน้ำสากลของทะเลญี่ปุ่น พื้นที่ที่ตอนนี้กลายเป็นเหมือนจุดปะทะเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจของโลกไปแล้ว เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นตอของเรื่องกันก่อนเลย มาดูกันว่าในวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ท้องฟ้าเหนือทะเลญี่ปุ่นต้องร้อนระอุขึ้นมา วันนั้นกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นตรวจพบฝูงบินที่น่ากังวลฝูงหนึ่ง ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ มันคือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์รุ่น Tu-95 หรือที่เรียกว่าแบร์ถึง 2 ลำ ซึ่งมีความสามารถในการติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ แล้วก็ไม่ได้มาแค่ 2 ลำนี้นะครับ แต่ยังมีเครื่องบินขับไล่ซู 35 ที่ทันสมัยมากๆ อีก 2 ลำบินคุ้มกันมาด้วย ถึงแม้ว่าพวกมันจะไม่ได้ล้ำเส้นเข้ามาในน่านฟ้าญี่ปุ่นก็จริง แต่การที่บินเข้ามาใกล้เกาะซาโดะขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นการส่งแรงกดดันที่ชัดเจนมากๆแล้วครับ พอมีภัยคุกคามปรากฏขึ้นมาแบบนี้ ญี่ปุ่นก็ตอบโต้ทันทีด้วยสิ่งที่เรียกว่า scramble ครับ นี่เป็นศัพท์ทางการทหารนะครับ หมายถึงการส่งเครื่องบินรบขึ้นฟ้าแบบด่วนจี๋เลย เพื่อเข้าไปสกัดกั้น มันเป็นขั้นตอนมาตรฐานในการป้องกันประเทศ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเลยว่า ญี่ปุ่นมองเหตุการณ์นี้จริงจังขนาดไหน แน่นอนครับ พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย แต่ละฝ่ายก็ต้องมีเรื่องเล่าในมุมของตัวเองอยู่แล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า ทั้งรัสเซียและญี่ปุ่นมองเหตุการณ์เดียวกันนี้ แตกต่างกันยังไง โอ้โห คือความแตกต่างของมุมมองนี่มันชัดเจนแบบคนละขั้วเลยนะคะ ฝั่งรัสเซียก็ยืนยันเสียงแข็งว่า เฮ้ย นี่มันก็แค่ภารกิจลาดตระเวนตามปกติในน่านฟ้าสากลไม่เห็นมีอะไรเลย แต่สำหรับญี่ปุ่นแล้ว นี่คือการทดสอบขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ และเป็นการกดดันทางการเมืองแบบโจ่งแจ้งมากๆ มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่า เหตุการณ์เดียวกันเนี่ยสามารถตีความไปคนละทางได้เลย ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนมอง โอเค ถ้ามันไม่ใช่แค่การลาดตระเวนธรรมดาจริง ๆ แล้ว สารที่รัสเซียพยายามจะส่งมาเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ในส่วนนี้เราจะมาลองถอดรหัสเจตนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำของมอสโกกันครับ คือการบินครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ ถ้าเราลองไล่ดูไทม์ไลน์จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย เริ่มจากปี 2022 ที่ญี่ปุ่นเข้าร่วมคว่ำบาตรรัสเซียเรื่องยูเครน ตามมาด้วยช่วงต้นปี 2025 ที่ผู้นำคนใหม่ของญี่ปุ่น ประกาศนโยบายความมั่นคงที่ใกล้ชิดกับโลกตะวันตกมากขึ้น แล้วจากนั้นไม่นานการบินครั้งนี้ก็เกิดขึ้น มันก็เลยดูเหมือนว่าเป็นการตอบโต้โดยตรงต่อท่าทีของญี่ปุ่นนั่นเอง มีนักวิชาการด้านความมั่นคงจากมหาวิทยาลัยโตเกียวท่านหนึ่ง สรุปเรื่องนี้ไว้ได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่านี่คือการแสดงแสนยานุภาพ และเป็นการทดสอบปฏิกิริยาของญี่ปุ่นในเวลาเดียวกัน คือมันไม่ใช่แค่การข่มขู่ แต่ยังการเก็บข้อมูลด้วย รัสเซียอยากจะดูว่าญี่ปุ่นจะตอบสนองยังไง รวดเร็วแค่ไหน จริงจังแค่ไหน ซึ่งข้อมูลพวกนี้มีค่ามากๆในเกมการวางยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาคเลยครับ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้การบินครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเชิงสัญลักษณ์อีกต่อไป เครื่องบิน Tu-95 เนี่ยสามารถบรรทุกขีปนาวุธร่อน KH-101 ที่มีพิสัยการทำการไกลกว่า 5,000 กิโลเมตร นั่นหมายความว่ามันสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั่วทั้งญี่ปุ่น จากน่านฟ้าสากลเลยด้วยซ้ำ นี่คือคำเตือนที่จับต้องได้และน่ากังวลอย่างยิ่งเลยครับ ทีนี้เรามาถอยออกมามองภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้างดีกว่าครับ เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นนะ แต่มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของกระดานหมากรุกที่ใหญ่กว่านั้นมาก นั่นก็คือการแข่งขันเชิงอำนาจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ตัวเลขนี้บอกอะไรเราได้เยอะมาก 700 กว่าครั้งต่อปี นี่มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่นานๆ จะเกิดขึ้นทีนะครับ แต่มันคือความตึงเครียดที่เกิดขึ้นแทบจะทุกวันเลย มันแสดงให้เห็นว่าน่านฟ้าแถบนี้เป็นพื้นที่เผชิญหน้าทางทหารที่ร้อนระอุที่สุดแห่งหนึ่งของโลกไปแล้ว และผู้เล่นหลักๆ ก็คือรัสเซียกับจีนนั่นเอง และเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ ญี่ปุ่นก็กำลังเปลี่ยนแปลงนโยบายป้องกันประเทศครั้งใหญ่เลย โดยตั้งเป้าว่าจะเพิ่มงบประมาณกลาโหมให้ถึง 2%ของ GDP ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับชาติสมาชิกนาโต สำหรับประเทศที่ยึดถือนโยบายรักสันติภาพมานานหลายสิบปี นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ มันสะท้อนว่าญี่ปุ่นมองสถานการณ์ความมั่นคงรอบบ้านเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว ภาพนี้แสดงให้เห็นภาพการแข่งขันด้านอาวุธที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับ ถ้าแผนนี้สำเร็จญี่ปุ่นจะกลายเป็นประเทศที่มีงบประมาณกลาโหมสูงเป็นอันดับ 3 ของโลกทันที รองจากสหรัฐอเมริกากับจีน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อดุลอำนาจทางทหารในภูมิภาคนี้ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้นไปอีกก็คือ การที่รัสเซียกับจีนกำลังจับมือกันแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ เราจะเห็นว่าพวกเขามีการลาดตระเวนร่วมกันใกล้ๆญี่ปุ่นบ่อยครั้ง แล้วพอทั้งสองประเทศต่างก็มีข้อพิพาทเรื่องดินแดนกับญี่ปุ่นอยู่แล้ว การร่วมมือกันของพวกเขาก็เลยถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่และอันตรายยิ่งขึ้นสำหรับโตเกียว เอาละครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดกันแล้วว่าทำไมเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นไกลตัวแบบนี้ ถึงมีความสำคัญในระดับโลก และเราควรได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้าง งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจกันอีกทีนะครับ 1. นี่ไม่ใช่การบินตามปกติ แต่คือการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ 2. มันเป็นการตอบโต้โดยตรงของรัสเซียต่อนโยบายของญี่ปุ่นที่หันไปหาโลกตะวันตก 3. เหตุการณ์นี้สะท้อนภาพการแข่งขันทางทหารที่เข้มข้นขึ้นในเอเชีย และสุดท้ายซึ่งน่ากังวลที่สุดก็คือ เมื่อการเผชิญหน้าทางทหารแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ หรือการคำนวณผิดพลาดที่อาจลุกลามบานปลายไปสู่ความขัดแย้ง มันก็เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกันต่อครับ การสื่อสารด้วยวิธีทางทหารแบบนี้ มันก็เปรียบเหมือนการเดินบนเส้นด้ายที่บางเฉียบ ในบรรยากาศของความไม่ไว้วางใจที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าวันหนึ่งมีคนอ่านสัญญาณผิดพลาดไป โลกจะรับมือกับผลที่ตามมาไหวหรือเปล่า